สวัสดีครับ อ่ะวันนี้มาติดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ในค่ำคืนวันนี้ครับเป็นคิวของ ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับมีเตะกันสองคู่ในรอบ แปดทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับผมก็มีคู่ที่น่าสนใจทางนั้นเลยนะครับ อ่ะไม่รอช้าครับไปดูที่คู่แรกก่อนเลยก็จะเป็นเกมระหว่าง อ่าปารีสแซงต์แชร์กแมนครับเจอกับแอสตันวิลล่านะครับ ทางฝั่งของเปเช่ครับตอนนี้ก็การันตีว่าคว้าแชมป์ไปแล้วนะ ทั้งทั้งที่เหลือเกมการแข่งขันอีกตั้งหลายเกม นะครับผลงานก็ยอดเยี่ยมตามสภาพเลยนะครับผลงานยอดเยี่ยมชนะมาหลายเกมติดต่อกันครับแล้วก็เกมรุกทำประตูได้มากมายนะครับแล้วก็เป็นทีมที่ต้องบอกว่าชั่วโมงนี้เนี่ย ด้วยความที่พวกเขาคว้าแชมป์ลีกไปแล้วนะทำให้วันนี้สามารถโฟกัสได้เต็มที่กับการเล่นเกมยุโรปนะครับผม ส่วนวิลล่านะครับจริงๆปีนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างจะเข้าตาเหมือนกันนะคือผลงานในลีกเนี่ยอาจจะไม่ได้ปังเหมือนกับปีที่แล้วแต่ว่าถ้าพูดถึงในแชมเปี้ยนส์ลีกปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าฟอร์มดีมากนะคือตั้งแต่รอบ league phase เนี่ยก็ถือว่าจบที่แปดนะครับเข้ารอบแบบ auto เลยแล้วก็ที่ผ่านมารอบน็อกเอาท์เนี่ย ก็ ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ อ่า ชนะทั้งคลับบรูซนะครับชนะอ่าหลายๆทีมเลยนะครับต้องบอกว่า เกมรุกยิงประตูได้มากมายด้วยนะเป็นทีมที่จะบอกว่าสามารถต่อกรกับกับทีมใหญ่ได้เลยนะครับผม วันนี้ต้องบอกว่าถ้าวัดการปอนด์ต่อปอนด์ผมยังมองว่าอ่าเรื่องของ อ่าองค์ประกอบต่างๆเนี่ยผมได้เปรียบต่างๆผมมองว่าเปเชดีกว่านะถ้าเรื่องของการเล่นในบ้านครับ แล้วก็สามารถโฟกัสได้กับเกม รายการนี้เพราะว่าคว้าแชมป์ไปแล้วนะวิลล่ายังมีห่วงอยู่นะในเรื่องของการ ทำอันดับลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับก็ต้องบอกว่า จำเป็นต้องวางแผนกันอย่างดีเลยในเรื่องของ การไปฝรั่งเศสวันนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของตัวผู้เล่นต้องบอกว่าจริงๆวันนี้อาจจะ full team นะสำหรับวิลล่าแต่ถ้าเกิดว่าการตัดแต่ละตำแหน่งเนี่ย ผมยังมองว่าเปเชดีกว่านะอย่างแนวรุกเนี่ยโอเคในวิลล่ามีพวก อ่ามอร์แกนโรเจอร์ครับมีมาคันแรดฟอร์ดมีอาเซนซิโอหรือแม้ก็โอลิวัตกินนะครับแต่ว่าทางฝั่งของ เปเชเนี่ยมีทั้งอ่าอุสมันเดเบเล่ที่ผลงานดีมากๆนะครับมี อ่าคาวาลัสเคเรียครับมีแบลลี่บาโคร่ากองกลางก็ถือว่าไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะพวกเจ้าเนเวสวิตินยาแล้วก็ฟาเบียนลุยสนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยต้องบอกว่าเปเช่เหนือกว่าด้วยเรื่องของประสบการณ์ด้วยแหละนะด้วยความที่เป็นทีมที่คุ้นชินกับรายการนี้นะบอกว่าเกมนี้เนี่ย อ่าถ้าให้เลือกสักหนึ่งทีมที่มีโอกาสชนะมากกว่าผมมองว่า เปเช่เก๋ากว่าครับเล่นในบ้านแล้วก็วันนี้เล่นแบบไร้ความกดดันเพราะว่าสามารถโฟกัสกับเกมนี้ได้เต็มที่เลยนะครับเพราะว่าเกมนี้สกอร์ที่ออกมาอาจจะเป็นเปเช่ชนะ สามหนึ่ง นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นทางฝั่งของบาร์เซโลนาเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับดอร์ทมุนด์ปีนี้อย่างที่ทราบกันว่าผลงานไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่นะครับบทจะดีก็ดีบทจะไม่ดีคือไม่ดีเลยนะครับ แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยหลังจากได้นิโก้โควัชมาคุมทีมก็ต้องบอกว่าผลงานดูดีขึ้นนะแต่ก็อาจจะไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับ คือดอร์ทมุนด์ในลีกปีนี้อาจจะลุ้นลำบากนะในการไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ว่าในณปัจจุบันเนี่ย รายการ ที่เตะอยู่ในแชมเปี้ยนส์ลีกต้องบอกว่าทำได้ค่อนข้างดี ห้าเกมหลังสุดชนะสามเสมอสองไม่แพ้ใครนะครับ แต่วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าการไปเยือนบาร์ซ่าก็เป็นงานที่ยากนะเพราะบาร์ซ่าปีนี้ต้องบอก top form สุดๆเลยนะครับ บาร์ซ่าของฮันซี่ฟลิก อ่าตอนนี้เป็นจ่าฝูงลาลีกาครับแล้วก็มีโอกาสเข้าป้ายเป็นแชมป์สูงเลยเพราะว่าหลังๆมานี้เนี่ยมาดริดก็พลาดบ่อยด้วยนะครับ ผลงานดีด้วยนะในเรื่องของสามแนวรุกครับทั้งลาฟินยายามาลเลวานดอฟสกี้เนี่ยยิงประตูได้มากมายแล้วก็ ฟอร์มณปัจจุบันเนี่ยบาร์ซ่าไม่แพ้ใครมา ยี่สิบสองเกมครับแล้วก็ชนะได้ ถึงสิบแปดเกม ฟอร์มดีมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือการเจอกับดอร์ทมุนด์เนี่ยที่ผ่านมาในรายการยุโรปเนี่ยห้าเกม บาร์ซ่าไม่เคยแพ้เลยนะแล้วก็ชนะทุกเกม อ่าชนะได้ถึงสามเกมเสมอสองนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ย อ่าด้วยความที่บาร์ซ่าเหนือกว่าผลงานคงเส้นคงวามากกว่าเล่นในบ้านด้วยเพราะว่าเกมแรกเนี่ย น่าจะเก็บผลที่ต้องการได้นะครับสกอร์ที่ผมคาดว่าเกมนี้ผมคิดว่าบาร์ซ่าน่าจะเป็นฝ่ายชนะได้ สามหนึ่ง เหมือนกันนะครับผม อ่ะและนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่คาดว่าฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ